ผมสันสายปืนครับ วันนี้ผมจะมาลองยิงต้นกล้วยดูครับ ว่าอย่างที่เราดูหนังไทยสมัยก่อนที่ว่าเขาว่า พระเอกหรือตัวโกงที่ว่าชอบหลบหลังต้นกล้วย ผมจะมาดูที่ว่าต้นกล้วยน่ะมันจะสามารถป้องกันกระสุนได้ไหมครับ หรือว่าถ้าป้องกันได้ ก็จะดูว่ากี่ต้นครับ หรือว่าอาจจะทะลุก็ได้ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ วันนี้ผมจะมาลอง9 มม กับ 11 มม ครับ ว่าอย่างไหนจะทะลุหรือว่าอย่างไหนจะไม่ทะลุครับ ถึงว่าทะลุคือว่ากี่ต้นเราก่อนที่ว่าเรายิงต้นกล้วย คือเราต้องหาวัตถุดิบก่อนครับ วัตถุดิบเราไม่ต้องหาไกลครับ ตัดจากหลังบ้านเรานี่แหละครับ เดี๋ยวเราตัดจากหลังบ้านแล้วก็ไปยิง ประมาณหลังไร่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัวตัดต้นกล้วยแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ เอาเลือกต้นนี้กันแล้วกันนะครับผม ครับผมเรียบร้อยครับผม ถึงที่ยิงกันแล้วนะครับ แต่ว่า เราจะใช้ 9 กับ 11 มม ครับ แล้วก็ลูกกระสุนที่จะใช้วันนี้คือ ลูกขนาด 9 หัวตะกั่วกับหัวทองแดงครับผม แล้วก็มี 11 หัวธรรมดากับ ลูกหัวรูครับผม เราจะมาลองดูซิว่า ต้นกล้วย ยิงครั้งแรกจะดูว่าต้นกล้วยเนี่ยจะสามารถ ป้องกันกระสุนหรือว่าทะลุได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปถ้าว่าเกิดทะลุ เราจะเอามาซ้อน3ต้นคู่ครับ ว่าจะทะลุหมดไหมหรือว่าจะไปฝังอยู่ที่ ต้นที่เท่าไหร่ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาลองกันด้วยครับ แต่ว่า เรามาลองกันด้วย 9 มม ก่อนครับ ลองกันด้วย ลูกหัวธรรมดาก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยหัวทองแดงครับผม เดี๋ยวลองมาดูก่อนครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองยิงกันเลยครับ ลองด้วยลูกขนาด 9 หัวตะกั่วนะครับ หัวธรรมดาครับ เดี๋ยวผมลองยิงดูก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บปืนก่อน โอเคครับมาดูครับว่ามันจะทะลุหรือไม่ครับ โอ้ไม่เหลือครับผม นี่ครับ รอยทะลุครับลูกขนาด9ธรรมดานะครับ ยังทะลุเลยครับแต่ว่ารูก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม รูเข้ามันเล็กนิดเดียวครับ แล้ว เดี๋ยวเราลองด้วย11มมหน่อยครับว่าคือว่า รูมันจะใหญ่กว่าไหมครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ11มมนี่ผมจะลองด้วยลูกหัวตะกั่วเหมือนกันนะครับ ลองด้วยลูกหัวธรรมดาก่อนครับ ว่ารูจะใหญ่กว่าขนาด9เยอะไหมครับผม โอเคครับปืนเคลียร์เรียบร้อย โอเคดูนะครับ โอ้ ลูก11จะกระจายกว่านิดหน่อยครับผม เนี่ยครับ รูจะค่อนข้างใหญ่กว่าครับ ถ้าต้นหนึ่งนี่ถ้าเป็นในหนังนี่ ไม่รู้เขาแอบก็ได้ยังไงครับแอบต้นเดียวยิงไม่ทะลุครับ แต่อันนี้ ลูกตะกั่วคนธรรมดาก็ยิงทะลุครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะซ้อน3ต้นนะครับ ดูซิว่า จะทะลุทั้งหมดไหมหรือว่าจะไปค้างอยู่ต้นไหนครับ เดี๋ยวผมเรียงต้นกล้วยแป๊บหนึ่งครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ลองดูซิว่า3ต้นจะทะลุหมดไหมนะครับ โอเค โอเคองศาได้ครับ อันนี้ลองเป็น9มมก่อนนะครับ ว่าแต่ว่าอันนี้เป็นหัวทองแดงนะครับว่าทะลุกี่ต้นครับผม โอเคครับปืนเรียบร้อยปืนปลอดภัย ดูนะครับว่าจะทะลุสักกี่ต้นครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับว่า ทะลุกี่ต้นครับผม ทะลุ หนึ่ง ทะลุนะครับ ต้นแรกทะลุ ต้นที่สองทะลุครับผม แล้วก็ต้นที่สาม ทะลุเหมือนกันครับผม แปลว่าต้นกล้วยผมว่าน่าจะกันไม่ได้ครับผม น่าจะกันไม่ได้เลยครับถ้าว่ากันได้ต้องยกกอครับผม ถึงจะกันได้แปลว่าในหนังสมัยก่อนผมว่า น่าจะ ไอ้นั่นอยู่สักนิดหน่อยครับ <laughs> เกินความจริงไปนิดหนึ่งครับผม แต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวเรามาลองลูกธรรมดาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองลูกอันนี้ครับ .45 ครับ .45 หัวรู ดูซิว่าวิธีการทำลายและการบานของเขาอ่ะ จะ ไปประมาณสักข้อไหนครับ เดี๋ยวเราลองมาดู.45หรือว่าที่ว่าคนไทยเรียกว่า11มมครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งนัดนะครับอันนี้ลูก.45นะครับ ลูก11มมดูซิว่าการทำลายจะเยอะขนาดไหนครับ โอเคครับผมเรียบร้อยปืนเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์ปลอดภัยครับผม เดี๋ยวเราก็มาลองดูว่า เป็นยังไงครับผมยิงด้วยลูกหัวรูนะครับ เนี่ยครับอันนี้รูเข้านะของต้นแรก โอ้ดูระเบิดสิครับ ดูการระเบิดของเขา แล้วก็มาเม็ดเนี่ยครับเข้าตรงนี้ครับเนี่ยเข้าตรงนี้ แล้วก็โอ้โหดูรูระเบิด.45หัวรูอุณหภาพมันหลายกว่าครับผม ดูการระเบิดของเขาครับ แล้วก็เข้า บานมาเข้านี่ครับ เข้านี่แล้วดูอันนี้ครับ อันนี้ ดูความบานของหัวระเบิดครับ ลูกน่าจะตกฝังอยู่ที่ดินอันนี้ครับผม แต่เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองหาดูครับถ้าว่าเจอก็เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าการบานการอะไรประมาณไหนครับผม สรุปแล้ว ต้นกล้วย หนึ่งต้นไม่สามารถกันกระสุนอาวุธปืนได้ครับไม่ว่าจะเป็น9หรือ11มมหรือว่า3ต้นเรียงกันก็ไม่สามารถที่ว่าจะป้องกันได้ครับ คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในวันข้างหน้าที่จะทำคลิปต่อไปครับช่องสันสายปืนครับผมขอบคุณครับ